สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานาคเล่นน้ำครับ ผมมีอะไรจะมาบอกทุกคนครับ มี เอฟ ซี ส่งของมาให้ครับ เราจะไปดูกันว่าคืออะไร ไป นี่ครับ อุ้ยหล่น อุ้ย ขอขอบคุณคุณนานานะครับผม จากจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เราก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับทุกคน เราก็จะมาแกะกันว่ามันคืออะไร ไป พร้อมแล้วไปเลยครับ
โอ้ยคัตเตอร์แกะยากเว้ย ตื่นเต้นมากเลยครับ นี่
โอ้
ไหนเสื้อ
นี่ครับ มี อะไรอะพี่
ฮะอะไร
แอลอี ดี ลำโพงหรือเปล่าครับ เอ้ย ไม่ใช่ กระปุกเก็บน้ำร้อนนะครับ
อ่ามีเขียนชื่อด้วย
ครูแชมป์ครับ ครูแชมป์
อันนี้ของครูแชมป์ได้
ขอบคุณแทนครูแชมป์ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะเปิดดูหน่อยมีอะไร
เราก็จะมาเปิดดูนะครับว่ามันคืออะไร ขออนุญาตครูแชมป์นะครับผม อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับ ถุงพลาสติก เอาไม่ใช่เหรอไม่อย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับ อุ้ย มีไฟด้วยอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นเอ้ย โคตรเจ๋ง
อะไรข้างในเป็นยังไง
เราจะมาเปิดดูนะครับผม อ๋อ เป็นที่เก็บความร้อนครับทุกคน นี่ เห็นไหมครับผม เหมือนกับเป็นที่เวลาตอนเช้าเราผงกาแฟใส่ใช่ไหมครับเราก็กดน้ำร้อนเข้าไป
อืม
เราสามารถเก็บความร้อนความเย็นได้ครับ ความเย็นได้ อันนี้ของครูแชมป์นะครับผม ขอบคุณแทนครูแชมป์ด้วยนะครับ ชิ้นต่อไป เราจะมาดูของครูแม็กนะครับผม ครูแม็กจะเป็นอะไรเนาะ โอ้โห ถุงพลาสติกอีกแล้วพี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้จะเป็นแบบ มันเปิดไงอะพี่
นะ มันน่ามันน่าจะกดเออกดแล้วก็เทน้ำ
น่าจะกดครับผมใช่ครับ
ตอน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแก้ว
อ๋อ
เออ
อันนี้จะเป็นที่เก็บความเย็นนะครับผม
อ่า
ขอบคุณแทนครูแม็กด้วยนะครับผม ขยะทิ้งขยะ นี่ครับ ขอบคุณแทนครูแม็กด้วยนะครับผม ไม่ต้องใส่หรอกเนาะพี่ถุงเนี่ย
ในกล่องคืออะไร
ในกล่องเราก็จะมี
แค่นี้หรือเปล่า
ยังครับพี่ แค่นี้ยังไม่หมด ขอให้ทุกคนรับชมต่อ นี่ สายชาร์จครับผม
ชัด
สายชาร์จของอะไรอะพี่
ของ Type C หรือเปล่า
ไทซีหรือเปล่า น่าจะของไทซีนะครับผม อันนี้ไม่ได้เขียนชื่อไว้ ขอบคุณมากๆนะครับ เผื่อเราจะได้ใช้กัน และสิ่งต่อไปเป็นสิ่งสุดท้ายครับทุกคน ที่เราตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นมาก
จริงเหรออะไรดำๆอะไรดำๆ
ใช่พี่ ฮะ โอ้โอ้ยไม่มีมุกเล่นนะพี่
<laughs>
ไปครับ มีเสื้อนะครับ เป็นเสื้อวินเทจ เราไม่ได้เปิดดูนะครับ แค่เราเห็นผมผมก็เล่นเหมือนกันครับ ผมก็เลยรู้นี่ครับ เราจะมาดูตัวแรกกันเลยครับ detail แรก โอ้ ป้ายปั๊มนะครับผม ป้ายปั๊มตัวนี้จะไซส์อะไรพี่
น่าจะใช้ เอ็กซ์ แอล
โอ้
นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ของผม เอ็กซ์ แอล
โอ๊กใส่อะไร
ผมใส่ เอ็กซ์ แอล
เหรอ
ครับผม
น่าจะ X
ขอบคุณมากๆนะครับ สวยมากเลยตัวแรก เราจะมาลุ้นดูว่ามีกี่ตัวนะครับหนึ่งตัวแล้ว นี่เป็นตัวที่สองนะครับ
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้ายอะไร ผมก็ไม่เคยเห็น แต่ก็สวยครับสวย ตัวที่สามครับ อันนี้ก็ป้ายปั๊มเหมือนกัน ตัวที่สามครับผม นี่ครับตัวที่สี่ ตัวนี้อย่างสวยอ่ะพี่ ป้ายอะไรพี่ กิลแดนเหรอ กิลแดน กิลแดนนะครับผม
แดนแดน
กิลแดน made in นะพี่นี่
Gildan Heavy Cotton
made in
อ่า Made Made in Nicaragua
เนกรากัวนะครับผม made in เนกรากัวตัวนี้ก็สวยนะครับ เฮ้ยใช้ได้เท่เท่เท่ครับ มาดูตัวที่สี่กันเลยนะครับผม
นี่ครับตัวที่สิบ ตัวนี้ จะเป็นป้าย เดลต้านะครับผมเดลต้า Made in Mexico ครับตัวนี้ป้ายเดียวกันกับเสื้อตัวนี้ที่ผมใส่นะครับแต่ของผมเป็นเสื้อ
ว้าว
ยู เอส เอ ใช่ครับแต่ของผม Made in ยู เอส เอ ตัวที่สิบนะครับนี่ Made in ยู เอส เอ มี Mexico เออ ตัวที่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นป้ายปั๊มปั๊มคอนะครับผม สวยครับ ตัวที่สิบสอง เฮ้ย เฮ้ย
สวยเด้อ
น่าจะเป็นของ กวางเรนเดียร์ตัวที่เก้า
White Tail
ตัวที่เก้าของซานต้านะครับผมตัวนี้ป้ายอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมผมก็ดูไม่เป็น ยังไม่เคยเห็น
December twenty-five อ่า
สวยแล้ว
น่าจะเป็นเสื้อฉลองวันคริสต์มาส
ตัวนี้ตัวที่สิบเอ็ด สิบสองตัวที่สิบสองกันเลย เฮ้ยตัวนี้ก็สวยครับผม ลายหน้าหลัง ตัวนี้จะเป็นป้าย กิสกิลแดนนะครับกิลแดนตัวนี้ไซส์ M นะครับ ตัวที่สิบสาม ไอ้เยอะนะนี่ ตัวนี้จะเป็นป้าย
Fruit
Push of the อะไรพี่
Fruit of the Loom
Push of the Room เอ้ยอันนี้ไซส์ L นะครับผมเป็นลายหน้าหลังป้ายตัวนี้ก็เห็นเยอะนะครับผมคนเล่นเยอะ สิบสาม สิบสี่นะครับผมมาดูตัวที่สิบสี่ นี่ครับตัวที่สิบสี่ จะเป็นป้ายกิลแดนนะครับผม
ไซส์ M
ไซส์ M นะครับผมตัวนี้ไซส์ M สิบสี่
หมดยัง
ยังเลยพี่เหลือเยอะมากเหลือครึ่งลัง
ว้าว ว้าว
ตัวนี้ตัวที่สิบสี่ก็ป้ายกิลแดนเหมือนเดิมนะครับผม เป็นลายหน้าหลังนะครับ สิบห้า เจ็ด แปดเก้าสิบไม่ไม่ ตัวนี้ตัวที่ต้องเป็นตัวที่สิบหกเลยพี่ นี่ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นป้าย Gildan นะครับผม เนี่ยครับลายหน้านะครับไม่มีลายหลังตัวนี้จะเป็นไซส์ M นะครับ M และก็ตัวนี้นะครับผม เฮ้ย Gildan เหมือนเดิมครับผมโคน
Gildan เยอะมาก
ใช่ครับ ตัวนี้ไม่บอกนะครับว่า made in อะไรสวยครับตัวนี้สวยนี่จะเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับผม แล้วก็ตัวที่เท่าไหร่กันวะ
สองสิบเจ็ด
แปด เก้า ยี่สิบ ตัวนี้ตั้งเป็นตัวที่สิบแปดนะครับผม ป้ายนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับไม่รู้จัก
S M L
S M L
S M L
S S M L L
S M L
M L นี่ครับ นี่จะเป็นลายหน้านะครับผม
I got อะไร I got อะไรนะ I got a fever and no
ใช่ครับผมไม่เป็นไรครับตัวนี้ตัวที่สิบแปดนะครับผมสวยครับสวย
กำลังเล็กๆเนาะ
สิบเก้าครับผมกำลังแล้วพี่ เก้า
ลังเล็กๆแต่เหมือนลังโดเรมอนอะ
นี่ครับผม Gildan เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล มีลายหน้าอย่างเดียวนะครับผม สวยครับ และตัว
ท้ายของเรา ทัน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 แทนทันทันแทนนี่ครับตัวที่ยี่สิบ โอ้ย
เป็นตัวที่โอ๊คเลือกหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ลายนี้ก็สวย นี่ก็จะเป็นป้าย Gildan นะครับผม Made in เนการากัว
นิการากัว
เนการากัว ใช่ครับ เอ้ยปีหนึ่งเก้าหกเก้านะครับผมตัวนี้ สวยครับสวย โอเคครับ ยังไม่หมดแค่นี้ครับผม เรามีหนึ่งอย่างที่เขาอยากจะมอบให้เรานะครับ นั่นก็คือจดหมายครับทุกคนเฮ้ย นี่ครับผมเราจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาเขียนเริ่มต้นว่าโอ๊คเบ็ดเบียร์บาสบอยดอมวัดเต้ดิวแทนเต้นที่เหลือจำชื่อไม่ได้ค่ะ ครูแม็กบวกครูแชมป์ อะไรอะพี่
สวัส
สวัสดีค่ะเหรอ สวัสดีค่ะน่าจะใช่นะครับ Merry Christmas นะคะขอให้พระเจ้าอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสาธุพวกเรานาคเล่นน้ำต้องขอบคุณสำหรับเสื้อแล้วก็สายชาร์จแล้วก็ กระติกน้ำร้อนของครูแม็กครูแชมป์ด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับวันนี้เราก็จบแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆวันหน้าเจอกันใหม่